สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีผ่านด่าน Beast Raid Master โดยที่เน้นการเคลียร์ด่านให้สำเร็จกันค่ะ วิดีโอนี้จะเหมาะสำหรับ Beginner ค่ะ ถ้าหากต้องการเน้นการทำคะแนนสูงๆ แนะนำให้ดูวิดีโอนี้แทนนะคะ เริ่มต้นกันที่ทีม Setup นะคะ สมบัติเราจะใช้คัมภีร์นกหวีดแล้วก็นาฬิกาค่ะ คุกกี้ตัวแรกนะคะ คุกกี้ราชาภูตค่ะ เราจะต้องใช้ cooldown 25%ถึง 35%ยิ่งสูงยิ่งดี ค่าสถานะที่เหลือเราจะเน้นที่ลดความเสียหายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญควรจะมีพลังชีวิต 2 ช่องขึ้นไปในบิสกิตค่ะ ตัวเลือกอื่นๆ ถ้าหากใครไม่มีก็เลือกเป็น Mystic Flower แทนนะคะ โดยที่ cooldown จะต้องประมาณ 35%ค่ะ Shadow Milk ให้ใส่ที่ลดความเสียหาย 27%ขึ้นไปค่ะ cooldown ประมาณ 24%ที่เหลือก็เน้นโจมตีหรือ Critical นะคะ ตัวนี้ควรจะเป็นอันดับ 1 หรือ 2 ที่มี Attack สูงสุดในทีมค่ะ ต่อมา Candy Apple นะคะ cooldown ให้ใส่ประมาณ 35%ลดความเสียหาย 25%ขึ้นไปค่ะ Ferret ใส่ cooldown 35%ขึ้นไปค่ะ ส่วนปะการัง cooldown 35%ขึ้นไป เน้นที่ Attack หรือ Critical นะคะ ตัวนี้ต้องเป็นอันดับ 1 หรือ 2 ของทีมที่มี Attack สูงสุดเช่นกันค่ะ ต่อมาทีม Heal นะคะ เราสามารถใช้คุกกี้ heal ตัวไหนก็ได้ค่ะ แต่อย่างน้อย 2 ตัวควรมี cooldown เริ่มต้นที่ 2 วินาทีค่ะ ตัวแรกเยติ ถ้าจะให้ cooldown เริ่มต้นที่ 2 วินาที จะต้องให้ได้ 30.6%ขึ้นไปค่ะ ตัวนี้ใช้เพื่อปกป้องทีมนะคะ ต่อมา Rockstar ถ้าจะให้ 2 วิจะต้องทำให้ได้ 44.5%ที่สำคัญจะต้องมี cri จากท็อปปิ้ง 5%ขึ้นไปนะคะ ตัวนี้เราใช้เพื่อให้ buff Critical แล้วก็ heal ทีมของเรานั่นเองค่ะ Sparkling Cookie เช่นกัน ถ้าจะให้ cooldown เริ่มต้น 2 วิ จะต้องให้ได้ 35.9%ขึ้นไป ตัวนี้ใช้เพื่อให้ buff cri กับ heal ไม่จำเป็นจะต้องมี Magic Candy ค่ะ ต่อมา Pure Vanilla ไม่จำเป็นต้อง Awake ก็ได้นะคะ cri จะต้อง 12%ขึ้นไป ที่เหลือให้เป็นโจมตีค่ะ โดยแผนของเรานะคะ คือทุกคนเนี่ยจะ buff Pure Vanilla ซึ่งเพียวเนี่ยสามารถ heal ให้เต็มเกจได้ภายในเวลาอันสั้นค่ะ ต่อมาเป็นชูครีมนะคะ ตัวนี้ถ้าหากว่าเราไม่มี candy วิเศษเลยก็ควรจะมี cri 12%ขึ้นไปค่ะ ที่เหลือก็เป็นโจมตี ต่อมาเป็น part ต่อสู้ค่ะ ลำดับในการเล่น phase 1มี 4 stage ค่ะ โดยจะวนไปจนกว่า phase 1จะจบ ส่วน phase ที่ 2 มีด้วยกัน 5 stage ค่ะ สิ่งสำคัญที่ควรรู้ค่ะ ทีม healer ใน phase ที่ 1 ใน phase นี้นะคะ บอสจะโจมตีแรงมากๆในช่วงเริ่มต้น ถ้าหากว่าเรากดใช้ skill ไม่ทัน คุกกี้อาจจะตายได้ค่ะ อย่างเช่นในตัวอย่างค่ะ ซึ่งถ้าหากเรามีคุกกี้ที่มี cooldown 2 วินาทีจะดีมากค่ะ และ skill ทั้งหมดควรกดใช้ทันทีค่ะ ถ้าคุกกี้ตายบ่อยให้ใช้ดาบสีเหลืองค่ะ ส่วน gauge ด้านบน เราจะใช้ skill ของเพียววานิลาในการเติมให้เต็มเร็วที่สุดค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ ระบบเลือกไพ่ ไพ่จะเปลี่ยนด้วยกัน 1-2 ครั้งค่ะ และไพ่ใบสุดท้ายคือคำตอบที่ถูกต้อง ถ้าหากไพ่เปลี่ยนเร็ว หมายความว่าไพ่จะเปลี่ยนอีกครั้ง โดยจะเปลี่ยนครั้งแรกประมาณ 75% ของ gauge และเปลี่ยนครั้งที่ 2 เมื่อ 25% ของ gauge ค่ะ ถ้าหากไพ่เปลี่ยนช้า แปลว่ามันจะไม่เปลี่ยนอีกครั้ง ซึ่งมันจะมีแอนิเมชันประมาณ 50% ของ gauge ค่ะ ใน phase แรกหลังจากเลือกไพ่เสร็จแล้วบอสจะโจมตีแรงขึ้นค่ะ และทำให้คุกกี้ Shadow Milk ของเราอาจจะตายได้ ดังนั้นถ้าหากคุกกี้ Shadow Milk ของเราตาย เราอาจจะลองทำ3อย่างนี้ค่ะ อันดับแรกก็คือใช้ดาบตอนที่เลือดลดลงต่ำๆค่ะ อันดับที่ 2 ก็คือให้เลือกบวก 50% Healing หรือ 3 เลือกลบ 10% Damage ที่ได้รับค่ะ phase ที่ 2 ในช่วงเริ่มต้นของ phase ที่ 2 บอสจะเป็นอมตะค่ะ ดังนั้นทุกการโจมตีจะถูกบล็อก ไม่แนะนำให้ใช้ดาบในช่วงนี้ค่ะ ถ้าหากขึ้นตัวเลือกแบบนี้มาให้เราเลือกด้านซ้ายเสมอค่ะ ด่านสุดท้ายเราจะมี skill พิเศษ ให้เราใช้ skill พิเศษเฉพาะตอนที่ HP สูงสุดของคุกกี้ต่ำเกินไปแบบนี้ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของไกด์ Beast Master ของเรานะคะ ถ้าหากนำไปใช้หรือว่าคู่มือนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือจะคอมเมนต์ติชมก็ได้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีผ่านด่านได้สำเร็จ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ